WBA ปลดแชมป์ ฌอง ปาสคาล แบน หก เดือน WBA ได้ตัดสินใจปลดฌอง ปาสคาล ออกจากตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นไลท์เฮฟวีเวทจากการที่ฌอง ปาสคาล ถูกตรวจพบสารต้องห้ามในตัวอย่างทางร่างกายหลายตัว โดยทางฌอง ปาสคาลนั้นเดิมทีมีกำหนดการจะชกกับบาดูแจ็คในเดือนที่แล้วเป็นคู่ประกอบรายการ fight ระหว่างฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์กับโลแกนพอลแต่เขาถูกตรวจพบสารต้องห้ามทำให้ถูกถอดชื่อออกจากรายการแข่งขัน และบาดูแจ็คก็ต้องชกกับเดอร์วินโคลินาตัวแทนที่หามาได้ก่อนการชกเริ่มต้นไม่นานสำหรับฌอง ปาสคาลนั้นถูกตรวจพบสารต้องห้ามหลายชนิด ซึ่งตามกฎของ WBA ระบุว่านักมวยที่ถูกตรวจพบสารต้องห้ามต้องไม่อยู่ในทำเนียบผู้ท้าชิงหรือครองแชมป์ใดๆนอกจากถูกปลดแชมป์โลกแล้วทาง WBA ได้ออกประกาศห้ามฌอง ปาสคาลชกเป็นเวลาหกเดือนด้วยกันนั่นเอง